กองทุนรวม บลจ.กรุงไทย ประวัติความเป็นมา ธนาคารกรุงไทยเริ่มเปิดดำเนินกิจการก่อตั้งธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาแรก โดยรวมสองธนาคารที่รัฐบาลเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในขณะนั้น ได้แก่ธนาคารเกษตร จำกัด และธนาคารมณฑล จำกัด สำนักงานตั้งอยู่บนถนนเยาวราช ถนนสายเศรษฐกิจเส้นสำคัญในขณะนั้น ทั้งนี้เพื่อให้มีฐานะทางการเงินที่มั่นคง สามารถคุ้มครองผู้ฝากเงิน และบริการลูกค้าได้กว้างขวางและมีบทบาทช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้มากขึ้นด้วย กองทุนรวมตราสารหนี้ KTILF กองทุนเปิดกรุงไทยอ้างอิงเงินเฟ้อ ระดับความเสี่ยงกองทุน 4. นโยบายการลงทุน ลงทุนในตราสารภาครัฐไทย ตราสารภาครัฐต่างประเทศ ตราสารหนี้ ตราสารการเงิน หน่วยลงทุนของกองทุนรวมหรือกองทุนรวม ETF ที่มีผลตอบแทนแปรผันตามการเปลี่ยนแปลงของเงินเฟ้อ ที่เสนอขายทั้งในประเทศหรือต่างประเทศ โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชี ไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน นโยบายการจ่ายปันผล ตามที่บริษัทจัดการเห็นสมควร มูลค่าขั้นต่ำในการซื้อหน่วยลงทุน ไม่กำหนด มูลค่าขั้นต่ำในการขายคืนหน่วยลงทุน ไม่กำหนด วันเวลาทำการซื้อขายหน่วยลงทุนทุกวันทำการ ตั้งแต่เวลาเปิดทำการ ถึง 15:30 น.ธนาคารกรุงไทยและตัวแทนสนับสนุนการซื้อขายหน่วยลงทุนอื่น ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเทรดดิ้ง KTAM Smart Trade วันรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน T+3 ค่าธรรมเนียมการจัดการ ไม่เกิน 0.8025% ต่อปี ค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ไม่เกิน 0.0749% ต่อปี ค่าธรรมเนียมนายทะเบียนหน่วยลงทุน ไม่เกิน 0.214% ต่อปี ผลการดำเนินงานย้อนหลังผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี KTILF 4.18 เบนช์มาร์ค 4.63 ความผันผวน KTILF 1.58 เบนช์มาร์ค 0.77 ย้อนหลัง 3 เดือน KTILF 1.16 เบนช์มาร์ค 1.13 ความผันผวน KTILF 0.95 เบนช์มาร์ค 0.57 ย้อนหลัง 6 เดือน KTILF 1.62 เบนช์มาร์ค 1.83 ความผันผวน KTILF 1.14 เบนช์มาร์ค 0.59 ย้อนหลัง 1 ปี KTILF 4.18 เบนช์มาร์ค 1.63 ความผันผวน KTILF 1.58 เบนช์มาร์ค 0.77 ย้อนหลัง 3 ปี KTILF 1.85 เบนช์มาร์ค 2.46 ความผันผวน KTILF 2.72 เบนช์มาร์ค 1.97 ย้อนหลัง 5 ปี KTILF 1.60 เบนช์มาร์ค 3.25 ความผันผวน KTILF 4.11 เบนช์มาร์ค 2.26 ย้อนหลัง 10 ปี KTILF 2.23 เบนช์มาร์ค 3.10 ความผันผวน KTILF 5.50 เบนช์มาร์ค 2.50 กองทุนรวมตราสารทุน KTSF กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นทุนปันผล ระดับความเสี่ยงกองทุน 6 นโยบายการลงทุน กองทุนจะลงทุนในหรือมีไว้ซึ่งตราสารแห่งทุน โดยเฉลี่ยรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยเน้นลงทุนในหุ้นสามัญที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีปัจจัยพื้นฐานดี มีความมั่นคงและให้ผลตอบแทนที่ดี กองทุนจะลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แต่จะไม่ลงทุนในตราสารหนี้ที่มีลักษณะของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าแฝง มูลค่าขั้นต่ำในการซื้อหน่วยลงทุน 1,000 บาท นโยบายการจ่ายเงินปันผล ไม่เกินปีละ 12 ครั้ง มูลค่าขั้นต่ำในการขายคืนหน่วยลงทุนไม่กำหนด วันเวลาทำการซื้อขายหน่วยลงทุน ทุกวันทำการตั้งแต่เวลาเปิดทำการถึง 15:30 น.ธนาคารกรุงไทย และตัวแทนสนับสนุนการซื้อขายหน่วยลงทุนอื่น ๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเทรดดิ้ง KTAM Smart Trade วันรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน T+3 ค่าธรรมเนียมการจัดการไม่เกิน 1.07% ต่อปี ค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ไม่เกิน 0.077575% ต่อปี ค่าธรรมเนียมนายทะเบียนไม่เกิน 0.0535% ต่อปี ค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุน ไม่มี ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนหน่วยลงทุน ไม่มี ผลการดำเนินงานย้อนหลัง ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี KTSF 4.24 เบนช์มาร์ค 2.31 ความผันผวน KTSF 11.06 เบนช์มาร์ค 11.26 ย้อนหลัง 3 เดือน KTSF -2.72 เบนช์มาร์ค -3.13 ความผันผวน KTSF 11.71 เบนช์มาร์ค 11.32 ย้อนหลัง 6 เดือน KTSF 10.37 เบนช์มาร์ค 8.95 ความผันผวน KTSF 12.19 เบนช์มาร์ค 12.20 ย้อนหลัง 1 ปี KTSF 4.24 เบนช์มาร์ค 2.31 ความผันผวน KTSF 11.06 เบนช์มาร์ค 11.26 ย้อนหลัง 3 ปี KTSF -1.38 เบนช์มาร์ค -2.55 ความผันผวน KTSF 10.70 เบนช์มาร์ค 11.34 ย้อนหลัง 5 ปี KTSF 0.74 เบนช์มาร์ค 0.62 ความผันผวน KTSF 16.32 เบนช์มาร์ค 16.88 ย้อนหลัง 10 ปี KTSF 2.19 เบนช์มาร์ค 2.46 ความผันผวน KTSF 14.30 เบนช์มาร์ค 14.45 กองทุนรวมผสม KTSUKD กองทุนเปิดกรุงไทยสุขใจชนิดจ่ายเงินปันผล ระดับความเสี่ยง 5 ดัชนีชี้วัด 3% ต่อปี นโยบายการจ่ายเงินปันผลไม่เกินปีละ 4 ครั้ง นโยบายการลงทุน กองทุนจะลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวม กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือกองทุนโพรเพอร์ตี้กองทุนปลายทาง ทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่ 2 กองทุนขึ้นไป โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยกองทุนปลายทางดังกล่าวมีนโยบายลงทุนทั้งในตราสารทุน ตราสารหนี้ ทรัพย์สินทางเลือก และหรือหลักทรัพย์ หรือทรัพย์สินอื่นใดตามที่กฎหมาย กลต.กำหนด ทั้งนี้กองทุนจะลงทุนในกองทุนใดกองทุนหนึ่งไม่เกินร้อยละ 79 ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยสามารถปรับเปลี่ยนสัดส่วนการลงทุนได้ตามความเหมาะสม นอกจากนี้กองทุนอาจลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมอื่น กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานขึ้นอยู่ภายใต้การจัดการของบริษัทจัดการ ในสัดส่วนไม่เกินร้อยละ 100 ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน อย่างไรก็ตามกองทุนมิได้รับประกันผลตอบแทน และผู้ลงทุนอาจได้รับผลตอบแทนที่ลดลงต่ำกว่าอัตราผลตอบแทนของเกณฑ์ชี้วัด โดยระยะเวลาการลงทุนที่เหมาะควรเป็นการลงทุนในระยะกลางยาว 3 ปีขึ้นไป มูลค่าขั้นต่ำในการขายคืนหน่วยลงทุน 1,000 บาท มูลค่าขั้นต่ำในการขายคืนหน่วยลงทุนไม่กำหนด วันเวลาทำการซื้อขายหน่วยลงทุน ทุกวันทำการซื้อขายตั้งแต่เวลาเปิดทำการถึง 12 นาฬิกา ธนาคารกรุงไทยและตัวแทนสนับสนุนการซื้อขายหน่วยลงทุนอื่นๆ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเทรดดิ้ง วันรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน T+5 ค่าธรรมเนียมการจัดการ ไม่เกิน 2.140% ต่อปี ค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ไม่เกิน 0.214% ต่อปี ค่าธรรมเนียมนายทะเบียนไม่เกิน 0.214% ต่อปี ผลการดำเนินงานย้อนหลัง ผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปี KTHUKD 2.46 เบนช์มาร์ค 3.00 ความผันผวน KTHUK 2.37 เบนช์มาร์ค 0.20 ย้อนหลัง 3 เดือน KTHUK -0.01 เบนช์มาร์ค 0.74 ความผันผวน KTHUK 1.88 เบนช์มาร์ค 0.19 ย้อนหลัง 6 เดือน KTHUK 1.13 เบนช์มาร์ค 1.51 ความผันผวน KTHUK 2.66 เบนช์มาร์ค 0.17 ย้อนหลัง 1 ปี KTHUK 2.46 เบนช์มาร์ค 3.00 ความผันผวน KTHUK 2.37 เบนช์มาร์ค 0.20 ย้อนหลัง 3 ปี KTHUK -1.16 เบนช์มาร์ค 3.00 ความผันผวน KTHUK 2.88 เบนช์มาร์ค 0.18 ย้อนหลัง 5 ปี KTHUK 0.44 เบนช์มาร์ค 3.00 ความผันผวน KTHUK 2.71 เบนช์มาร์ค 0.16 จัดทำโดย นางสาว Natcha Meejit สาขาการประถมศึกษา รหัสนักศึกษา 16515218